เลี้ยงลิตากับโตเกียวได้ล่ะ
หนูรักแม่ หนูรักโตเกียว ป้า หนูไม่ให้น้องเกียวมารักป้า ให้น้องเกียวมารักแม่ แม่จะมารักแม่ หนูไม่อยากรักป้าแล้ว
เอาก็ต้องรักป้าด้วยสิลูก
ป้านั่นแหละ ป้ามีหนวด ป้ามีเกียว ป้าแก่แล้ว
แล้วป้าแก่ก็ต้องรักป้าสิลูก
ไม่ หนูจะรักแม่ แม่แก่ หนูต้องเลี้ยงแม่ หนูจะรักแม่ แม่แก่ หนูต้องเลี้ยงแม่
ถ้าป้าแก่แล้วเลี้ยงป้าไหมล่ะ
ไม่เลี้ยง
เอา ก็จะบ่เลี้ยงป้า
ป้านั่นแหละมีหนวด ป้าแก่
เพิ่นว่าป้ามีหนวด ป้าแก่บ้าง
ป้ามีหนวด ป้าเป็นผู้ชาย ป้า
เขาสิได้เมือเฮือนบ่มื้อนี้นะ เขาพาเมือ อะไรลูก
หนูหิวน้ำ ป้าจ๋า ป้าจะเลี้ยง ป้าจะเลี้ยง ช่วยแม่ ป้า